สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับชุดเวฟ 110i นะครับหรือดีมซุปเปอร์คัพนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุด 59 ชัก 5 นะครับก็จะใหญ่กว่า 58 ชัก 5 ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ขนาดวาล์วก็ จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ปาดหัวหลบวาล์วให้เสร็จแล้วนะครับเสื้อสูบนะครับ ก็ตีปอกนอกนะครับ แล้วก็คว้านนะครับปาดหัวหลบวาล์วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชุดนี้ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะ เซตข้อเหวี่ยงก่อนนะครับเรื่องของข้อเหวี่ยงก็ สำคัญมากนะครับอันนี้นะครับก็สังเกตว่าตูดก้านเนี่ยเจียออกไปนิดนึงนะครับเจียราบครับเจียราบนิดนึงนะครับเอาให้มันเรียบนะครับมันจะติดนูนๆตรงสันแค่นิดเดียวนะครับแข้งเนี่ยก็ใช้แข้งเดิมเลยนะครับรอบในนะครับของเดิม นะครับแกนปั๊มนะครับเหลาก็ได้ไม่เหลาก็ได้นะครับแต่อันนี้ ก็เหลาเผื่อไว้นะครับจริงๆมันก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าก้าน2จังหวะนะครับยื่น5มิลค่อนข้างจะ เล็กนะครับสลักล่างนะครับเล็กกว่าก้านเดิมของมันของ 110i นะครับจึงทำให้นะครับเวลายืดชักมา5มิลนะครับ การสูบไม่ติดแกนปั๊มแล้วก็ไม่ค่อยติดรอบแข้งทำง่ายนะครับแต่ได้ช่วงชักแล้วก็ CC เพิ่ม นะครับอย่างแรกเลยเราจะเซตด้านซ้ายนะครับ เอาแข้งใส่ด้านซ้ายนะครับ <laughs> เอาข้อเหวี่ยงใส่ด้านซ้ายครับขออภัยครับ ก็เอาข้อเหวี่ยงใส่นะครับให้สนิท ก่อนนี้เราจะเซตข้อเหวี่ยงลงก่อนนะครับ จริงๆก็ วางโยกเบาๆนะครับ ก็จะลงง่ายนะครับแต่นี้น่าจะ ติดนิดๆหน่อยๆนะครับ ค่อยๆโยก อ่ะโอเคสุดแล้วนะครับ มันไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ <laughs> ก็อันนี้นะครับลองหมุนดูก่อนนะครับ ถ้าหมุนได้อย่างนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วนะครับ ข้อเหวี่ยงลงแข้งไปแล้วไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ลงแข้งไป ไม่ติดอะไรเลย นะครับ ไม่มีชนไม่มีอะไรนะครับก็โยกก้านดูด้วยนะครับ หมุนไปโยกไป นะครับแต่อันนี้จริงๆเนี่ยแกนปั๊มไม่ต้องกลึงก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุม ของมันนะครับห่างกันเยอะมากนะครับ นี่ครับ ห่างกัน ก็ มิลหนึ่งอ่ะมิล2มิลอ่ะนะครับเนี่ย ดูช่องที่มันห่างนะครับ อันนี้ก็กลึงเผื่อไว้ <laughs> นะครับ กลึงเยอะก็ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นแกนของแท้นะครับกลึงก็จะแข็งแรงกว่าของธรรมดานะครับ อันนี้แข้งนะครับเซตผ่านแล้วอย่างที่บอกนะครับ ข้อเหวี่ยงก็หมุนได้ปกตินะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องตรงนี้ครับ วัดเสื้อสูบกับลูกสูบนะครับก็ ปัญหาของมันก็อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับข้อเหวี่ยงก้าน2จังหวะนะครับ ลูกปืนปลายก้านนะครับ ถ้าจะใส่กับลูกสูบ โซนิกนะครับมันจะขนาดไม่พอดีกันนะครับปลายก้านตัวนี้จะเป็นสลัก14นะครับจะเหมาะกับลูก PCX นะครับสลัก14นะครับ แต่ว่าลูกสูบที่เราใช้อ่ะตามท้องตลาดอ่ะจะเป็น13มิลนะครับ หาง่ายนะครับแล้วก็ไล่ง่ายนะครับ13มิลนะครับแล้วก็จะใช้เป็นบูทแทนนะครับบูทแบบนี้ครับ นี่ครับบูทแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นสลักล่างลูกสูบกึ่งนะครับ เหล็กเหนียวอย่างดี นะครับนี่ครับขนาดก็18 13นอก18ใน13นะครับความยาวก็เอาเท่า ลูกสูบก็ได้นะครับนี่ครับ ให้มันใส่กับลูกสูบได้นะครับความยาว ถ้าทำยาวเกินนี้นะครับ ใส่เข้าไม่ได้ติดก็ต้องมากึงอีกนะครับไม่ต้องยาวเกินเท่าไหร่นะครับ เอาพอดีพอดีนะครับอันนี้ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับใส่ได้เลย อ้าวใส่ผิดทางครับ ใส่จากด้านนี้เข้ามาดีกว่า ปุ๊บนี่ครับก็ หาอะไรดันหน่อยนึงครับ ดันมานิดนึงก็เข้าได้แล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เอาสลักลองใส่เลยนะครับแล้วก็จะเอาเสื้อสูบจะวัดประเก็นกันแหละทีเนี้ย ตัวนี้ก็เป็นสลักลูกสูบนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ นี่ครับลื่นเลย ก็ดันเข้าไป นะครับ ก็โอเคนะครับเสร็จแล้วในการเซตช่วงนี้ทีนี้ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการเซตนะครับจะได้หมุนดูได้นะครับ ก็เอาลูกสูบกับปลอกสูบเนี่ยครับใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปในเสื้อสูบแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันลูกสูบขึ้นมานะครับ ดันขึ้นมาให้สุดเลยนะครับ สังเกตว่าศูนย์ตายบนนะครับลูกสูบข้อเหวี่ยงนะครับ ช่วงนี้นะครับ ขึ้นสู่ศูนย์ตายบนแล้วจะหมุนยังไงลูกสูบก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่ขยับไปไหนอันนี้คือลูกสูบจะขึ้นสุดแล้วนะครับ กดไว้นะครับแบบนี้ลูกสูบขึ้นสุดแล้วเตรียมที่จะดันขึ้นดันลงได้นะครับลูกสูบ ก็ โผล่มาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ลองดูนะครับว่า เราปาดหัวลูกสูบไปแล้วเนี่ย นะครับหลบวาล์วพร้อมแล้วเนี่ย นะครับลูกสูบมันยังโผล่มาอีกนะครับประมาณนะครับประมาณ เอาเวเนียวัดดูก่อน อันนี้มิลครึ่งแล้ว